เลขของเมีย เมียฝันว่าปู่เอากุ้งตายมาให้สามตัว
ค่ะ
เอฟ ซี ก็เลยคุยกันว่าเป็นหยังคือบ่ซื้อรัฐบาลถิ้มไว้แหน่ก็เลยว่าจั่งซี้ก็เลยพากันซื้อไว้
จ้ะ
ซื้อไว้ตั้งแต่วันที่หกที่เจ็ดครับ ซื้อไว้จนลืม
อืม ซื้อจนลืม
ครับ เงินเข้าบัญชีแล้วค่อยไปเบิ่งค่อยรู้จัก
ปาดโธ่
ค่อยรู้จักว่าเจ้าของถูกเลขครับ แต่ศูนย์เก้านี่ก็ได้หลายอยู่ครับศูนย์เก้า
อืม
อืมพอ
เพราะว่าเพราะว่าเน้นคักศูนย์เก้าเอาตัวเดียวเลย
ฟัน
เพิ่นก็คืออยากให้ได้บ่เนาะมาให้ฝันอยู่สามคืน
สามคืน
สามคืน
ฝันแต่เรื่องเก่าฝันอัน
ได้แต่กุ้งย่ำแต่กุ้งตายอยู่นั่นล่ะ
ได้แต่กุ้ง อืม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กาสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นจังไดเนาะแอกกาหมานคักมันวะ
หมานอยู่ครับงวดที่แล้ว
ว้ายกะ
อืม
ตัวเดียว
เว้าคักกะฟันคักฟันแน่เนาะสามคืนติด
ซื้อตัวซื้อตัวเดียวโคโลเลยงวดก่อน
เครื่องล้านเนาะเครื่องล้านเนาะถือทั้งสามตัวสองตัว
ครับ
สามตัวก็ถือกสามศูนย์เก้า
สามตัวก็ถูกถูกจนลืมสามตัว
อืม
เป็นเลขของเมีย เมียฝันว่าปู่เอากุ้งตายมาให้สามตัว
ค่ะ
เอฟ ซี ก็เลยคุยกันว่าเป็นหยังคือบ่ซื้อรัฐบาลถิ้มไว้แหน่ก็เลยว่าจั่งซี้ก็เลยพากันซื้อไว้
จ้ะ
ซื้อไว้ตั้งแต่วันที่หกที่เจ็ดครับ ซื้อไว้จนลืม
อืม ซื้อจนลืม
ครับ เงินเข้าบัญชีแล้วค่อยไปเบิ่งค่อยรู้จัก
ปาดโธ่
ค่อยรู้จักว่าเจ้าของถูกเลขครับ แต่ศูนย์เก้านี่ก็ได้หลายอยู่ครับศูนย์เก้า
อืม
อืมพอ
เพราะว่าเพราะว่าเน้นคักศูนย์เก้าเอาตัวเดียวเลย
ฟัน
เพิ่นก็คืออยากให้ได้บ่เนาะมาให้ฝันอยู่สามคืน
สามคืน
สามคืน
ฝันแต่เรื่องเก่าฝันอัน
ได้แต่กุ้งย่ำแต่กุ้งตายอยู่นั่นล่ะ
ได้แต่กุ้ง อืม
กุ้งกับบ่แม่นบ่แม่นกุ้งเป็นติ
แม่น
น่ารักอย่ายังถามว่าบ่แม่นกุ้งเน่าตัวบ่บ่แม่นกุ้งเน่ามันเป็นกุ้งตายติ
มันเป็นกุ้งตาย
กุ้งเน่ามันจะเป็นเก้าหนึ่ง
อ่าบ่กล้ามันก็ว่าอั่นมันสิเป็นมันเป็นกุ้งตายมันสิเป็นเก้าศูนย์เพิ่นว่า
ครับเป็นคือกุ้งตายกุ้งสุกนี่นะครับ มันบ่เน่าบ่หยัง
ค่ะ
ตัวงามงามแต่เอาขึ้นมา ยกขึ้นได้สามเที่ยเนาะกุ้งตายเที่ยที่สี่มันได้กุ้งเป็น
อืม
มันก็ให้คักอยู่
เป็นกุ้งตายสามเทียมกับสามศูนย์เก้าอยู่แล้วเนาะกะ
แต่ แม่นครับ
เที่ยที่สี่มันเป็นกุ้งเป็นเนาะ
เออ
แม่นครับเที่ยที่สี่มันเป็นกุ้งเป็น
เออ เออ
ก็เลย
โอ้ยกันเลขออกละตีแม่นเถอะดอก
เก่งอีหลี
แม่นตีคักอีหลียังว่า
เมื่อใดก็สอบผ่านเบิดเลขออก
เอามันมันปองเลยตัว
แม่น ครับ แต่ศูนย์เก้านี่เอาคักอยู่เพราะว่า
แต่ว่าจังใดเพิ่นก็ถือก
คิดว่าแม่นล่ะตัวเดียวเลยครับ
อืม
ค่ะเพราะว่ากายยังว่าโอ้ยบ้านเบลบ้านจับปิงปองอยู่วัดไอ้ไข่ก็ได้ตัวนี้บ้านเลขที่ก็ตัวนี้ทะเบียนรถก็ตัวนี้พอดีสิมีหมู่ถือกว่าซั่นแอดกาว่า
ครับ แม่นครับ ได้หมู่ถูกหลายแล้วก็เลยว่า
เออ
เอาไปมาเลยถูกผู้เดียวบัดนี้
ตรงกันหลายหมองเนาะ
เอา
แลนน้ำเลขผู้อื่นพุ่นลืมเลขเจ้าของ
ครับ
อ่ะ เอฟ ซี เลยว่าแอดไปตามแอดก้าให้อีกแน่
ครับ
เพิ่นบอกมาแตหลายมื้อแล้วล่ะ
ก็ ต่องวดต่องวดก็ฝันเลยครับ
หมู่ได้ต่อหัวเลย
ต่อแม่นครับ แต่งวดนี้ฝันว่าได้ไปกับลูกชาย
ค่ะ
ครับไปเล่นวัดนี่ล่ะไปสองคนจับมือจูงแขนกันไปเล่นบัดนี้อยู่ดีดีมันมีควันครับควันมันนำนำนำมาก็เลยพากันเบิ่งครับหันกลับไปเพิ่นไอ้ฌาปนกิจศพแต่ควันออกหน้าประตูเลยควัน
ค่ะ
อืม
ควันทั่งทั่งทั่งออกมาก็เลยจับแขนลูกแล่น
ค่ะ
แล่นปกติจะเป็นทางเรียบๆอันนี้มันเป็นทางขึ้นลงจั่งซี้
ถ้าเป็นคลื่นบ่
แม่นครับทางเป็นคลื่นแล่นขึ้นแล่นลงก็เลยหันหันตั้งใจหันกลับไปเบิ่งอีกเขาเลยจูงศพออกมาศพที่เผาแล้วเข็นออกมาครับเข็นออกมาเสร็จก็เลยพากันไปเบิ่งกับลูกย่างไปเบิ่งมันสงสัยอะนะคนถูกเผาจั่งใดคือคือยังดีดีอยู่ก็เลยว่าจั่งซี้
ค่ะ
อืม
ย่างไปใกล้ถึงรู้สึกว่าน้ำมันออกจากปากคนตายออกจากปาก
ค่ะ
อืม
ผมก็เลยไปจับเบิ่งเอ้าคนดีดีอยู่บ่ทันได้ตายคือเผาก็เลยว่าจั่งซี้ครับ
คนเป็นตัวนี้วะติ
แม่นครับก็เลย
ค่ะ
อืม
จับเพิ่นเพิ่นก็เลยฟื้นว่าบ่คักก็เลยเอิ้นพระเอิ้นไอ้อิหยังก็ญาติเพิ่นมาเบิ่งนำก็ฟื้น
เพิ่นว่าจังไดบัดนี้
ฟื้นเลยครับ
อ๋อเพิ่นก็ว่าบ่
อืม
แม่นครับแม่นครับแต่ที่จริงแล้วมันเผาแล้วนะน่า
ทันได้ตาย
อืม
น่าสิตายแล้วแต่อยู่ออกมาแล้วฟื้น
ตายแล้วฟื้น
ครับตายแล้วฟื้น
ฝันแปลกเนาะ
บัดผมเลยไปเปิดผ้าเบิ่งคนน่ะมีแค่ส่วนส่วนบน
มีเครื่องหนึ่ง
ส่วนล่างบ่มี
อืม
ครับ
ท่อนล่างหายท่อนบนยังอยู่
แม่นครับแต่คนนี่บ่ตาย
มันสิเป็นบน
ยังคุยกันดีดี
บ่
มันสิเป็นบน
อ่
<laughs> แม่นบ่แม่
โอ
า
อ่า
้เลขบน
อ้าวๆ อาจจะมาบน
อ่า
โอ
เนี่ย
แบบ
้
ตามลัทธิที่ว่าฝันเห็นน้องข้าวปั้นไปกับน้องข้าวปั้นนี่มันสิออกห้าหนึ่ง
อืม
ครับแต่มื้อนั้นได้อยู่ได้อยู่สองสามเทื่อแล้วครับ
โอ้เพิ่นเอาไปไล่บ้านก่อน
อ่า
แม่นครับ เอฟซี ก็ได้กันตรงตรงเลยสามรอบเพิ่นว่าผมก็แปลไว้คืนแรกก็ได้สองห้าหนึ่งครับ
แปลไว้เรียบร้อย
แม่นครับสองห้าหนึ่งแต่เน้นไว้ห้าหนึ่ง
เป็นสามตัวบนเนาะ
แม่นครับสามตัวบน
เพราะว่าเป็นท่อนบนนะเพิ่นว่า
แม่แม่บนแน่นอน
ครับ อันนี้คืนที่สองคืนที่สองนี่อธิษฐานก่อนนอนเนาะก็เลยว่าปู่คันมันแม่นอีหลีให้ลูกหลานฝันเกี่ยวแหน่เลยว่าซั้นเพิ่นมาเขียนให้
ค่ะ
เขียนให้เป็นตัว
เพิ่นมาเขียนให้เป็นโตเลยเขียนตรงกลางเพิ่นเขียนห้าหนึ่งก่อนแต่มันอยู่ตรงกลาง
อืม
สมมุติจะให้เบิ่งเลยเนาะ
เขียนให้เป็นตัวเลยบ่ค่ะ
แม่น อันนี้คือคือเพิ่นเขียนห้าหนึ่งเพิ่นเขียนก่อนแต่เพิ่นเขียนให้ตรงกลาง
อืม
โอ
ห้าหนึ่ง้แล้วมาเขียนห้าสองข้างบนแล้วมาเขียนห้าศูนย์แต่ห้าศูนย์บ่ค่อยชัดแต่ห้าหนึ่งห้าสองนี่ชัดอยู่
หาหนึ่งนี่เขียนไว้ก่อนหมู่
เพิ่นเขียนให้แบบนี้เลย
แม่นครับปกติคนเรามันจะเขียนเขียนบนลงล่างอันนี้เขียนตรงกลางแล้วก็ขึ้นบนแล้วก็เขียนลงล่าง
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วแปลก็เลยถามว่าปู่คือเขียนจั่งซี้เฮ็ดจั่งใดล่ะคุยกัน
อืม
เพิ่นก็เลยว่าเหมือนที่ว่าเว้าเอาง่ายง่ายเราก็คือว่าคันตัวนี้มันบ่ได้ซื้อสองตัวบนกับล่างก็เลยว่าจั่งซี้ครับ
อืม
ก็เลยว่าเอ้าบ่แม่นเพิ่นมาบอกบอกเผื่อไว้บ่ก็เลยว่าจั่งซี้
หมายความว่าเพิ่นสิกันไว้ให้แต่ว่าเพิ่นเน้นหาหนึ่ง
แม่นครับผม
ขึ้นบน
อันห้าหนึ่งนี่คือผมเน้นไว้เพราะว่าฝันเห็นน้องข้าวปั้นยามใดมันสิออกห้าหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ครับสิออกห้าหนึ่งเลยครับซื้อปุ๊บก็ถูกเลยห้าหนึ่งครับบัดนี้ หลังจากที่ไปซื้อ ผมไปซื้อมา เอฟ ซี ก็โทรถามหลายหลายว่าซื้อไปลักซื้อตัวใดมา
ค่ะ
ผมก็ซื้อมาแค่สองชุดก็คือห้าสองกับห้าหนึ่งครับ ก็มาฝันว่าได้กินกับน้องข้าวปั้น พ่อป้อนลูก
อืม
ลูกป้อนพ่อต่างคนต่างป้อนกัน
ค่ะ
ผมว่าแม่นแล้วล่ะสองตัวนี้ล่ะ
ได้กินนี่คือเขาแล้วแมันบ่ค่ะ
แม่นครับ
อืม
สองตัวนี่ล่ะห้าสองกับห้าหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
เอาแอดกาว่าเขาแล้วเด้อพี่น้อง
คัน คันว่าสิเอาตัวเดียว เดี๋ยวรอใกล้มื้ออีกก่อนให้ผมฝันอีกก่อน หลังจากที่ฝันได้กินกับน้องข้าวปั้นก็บ่ทันได้ฝันครับ
ก็จะเป็นรออีกโค้งสุดท้ายแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับผม ให้ฝันอีกจักเทื่อ อีกจักเทื่อหนึ่งครับก็สิมีตัวเดียว
ค่ะ
อีกเทื่อหนึงมื้อใดน้อนี่
ครับสิเอาตัวเดียว <laughs> อันนี้บ่ทันได้แน่ใจครับ เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวผมโทรหา
ใกล้ๆมื้อแล้วค่ะเนาะ
ครับ เดี๋ยวผมโทรหาครับ
เดี๋ยวเราก็ติดตามไปเรื่อยๆเนาะแอดกาคะแนนอยากได้เม็ดเดียวก็ต้องรอให้แอดกาฝันย้ำคือจังงวดคือจังหนึ่งเก้าศูนย์แอดกากันเน้นให้ศูนย์เก้าเนาะ
แม่นครับ ครับ ครับผม ก็อันนั้นก็ฝันคักอยู่ฝันได้แต่กุ้ง กุ้งตายสามคืน แล้วถัดลงมาก็มาฝันว่าได้ลงน้ำลงน้ำ
อืม
เอ้า ผมก็เลยว่า เฮ้ย มันยืนเก้าแล้วลงน้ำก็เลยเอาศูนย์ใส่เลย เพราะว่าถ้าผมฝันลงน้ำนี่มันสิเป็นศูนย์
แม่นกาว่า
ครับ สิบ่เป็นหนึ่ง
ตามลัทธิตัวเองแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ ซื้อเลยซื้อศูนย์เลยเลยว่าจั่งซี้
อืม
ไปเน้นให้ พอสอ ก็เก้ากับศูนย์นี่มาแท้เลยผมเลยว่าจั่งซี้มานำกันเลย
อืมมั่นใจเลยตัวเดียว
ครับ เลขวิ่งก็เทิง เลขวิ่งก็เทิงเก้าเทิงศูนย์ เลขจับคู่ให้ก็อีกเก้าศูนย์
วิ่งก็ได้จับคู่กับเขา
ศูนย์เก้าตัวเดียว ครับ ก็ขอให้เข้าอีกงวดนี้ก็ให้ได้อีก
ให้ได้นำแน่เด้อแอดกานะคะ
ครับผม
เดินทางมาไกลนะคะ พี่น้องผู้ใดที่เป็นเอฟ
ครับ ให้ได้นำกัน
ซีของแอดกานะคะ อย่าลืมติดตาม
ครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทางช่องนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่มาถ่ายทำนะครับ ทุกๆช่อง
ทีมงานเนาะ
นะครับผม
นะคะ
ได้จังได้คักคนน้อยแอดกา
ผู้ละ ผู้ละหนึ่งไลก์หนึ่งแชร์นะครับผม
เพิ่นย่านบ่ได้หลายเพิ่นให้ย้ำให้สามคืนเลย
ครับ
ค่ะวันนี้ก็มาให้อีกแล้วเนาะค่ะ
ครับ
งวดนี้ก็ขอให้เอฟ
อืม
ซี มันมานำแอดกานะคะ พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะค่ะเนาะ
อ่ะเบิ่งตัวเลขท้ายคลิป
จนฮอดมื้อเลขออกก็ย่างมา ไอ้ เว้ากับปู่อยู่หลังบ้าน
ว่า
ย่างอ้อม ปู่เอ้ย ลูกหลานไป มี มีแม่แม่เพิ่นมาถามก็เลยว่าจั่งซี้ ผมก็เลยให้เพิ่นไปศูนย์เก้าตัวเดียวเด้อปู่อย่าให้ผมอายคนเด้อเลยว่าจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
ย่างคุยนำเพิ่น
บอกปู
อืมย่างไปหาปู่
อย่าเฮ็ดให้ลูกและให้หลานอายคนเด้อ ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
อ๋อมืออันมือเลขออกมันบ่
แม่นครับผม
แอดการ์นี่คือไปบอกไปครอบปู
ครับ
บอกไว้จะได้ก็ค่ะ
ก็บอกว่าปู่อย่าให้ลูกให้หลานอายคนเด้อ ลูกหลานไปบอกคักเด้ศูนย์เก้าก็เลยว่าจั่งซี้ ตัวเดียวเด้ปู่ ก็เลยว่าจั่งซี้
บอกตัวเดียวเม็ดเดียวเลย
ครับ นั่นล่ะ
เลขออกไปจะได้บัดนี้
ก็เลย ศูนย์เก้า <laughs> จนว่า จนว่าเกือบได้เป่ากันพู้น <laughs> ครับ
ประกาศผลออกมา
จนว่าเฮ็ดคลิปบ่ได้ยังว่ายังสั่นอยู่
ดีใจเนาะ
ดีใจเนาะ
ครับจนจนว่าค่ำ
ขนลุกเนาะค่ะเนาะ
อืม
เฮากับขนลุกได้นี่ผู้ทายนี่ขนาด
ครับ
เอา
เพิ่นเว้าซำนี่ข่อยยังขนลุกแหม
ครับ
พอเลขออกก็คิดพ่อหน้ากล้าเลย
ครับ
เนาะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นเน้นอีหลีเพิ่นย้ำอีหลีผู้ใดได้เบิ่งคลิปก็จะรู้ว่ากล้าเน้นย้ำศูนย์เก้า
แม่นครับ ครับตัวเดียวเลย
มันสิเว้าตัวอื่นมากก็คือศูนย์เก้าเก้าศูนย์นั่นเลย
ครับ
เอาสู้ตัวเลข
อ่ะเอาตัวเลขท้ายคลิป
อ่ะตัวเลข เอาเอาของพี่เขียน
เอานี่ก็ได้มันก็ชัดเนาะ
เดี๋ยวดูโค้งสุดท้ายนะ
ครับผม
แต่ว่าสองหนึ่งบ่ได้ตัดได้
คะรอดูอีกทีจะเป็นโค้งสุดท้าย
เอฟ ซี
ครับ
แต่วันนี้เราลงให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็นความฝันก่อน
บ่ตัดดอกให้มาหนึ่งศูนย์ยังบ่
ของของผมก็สงสัยบ่ตัดคือกันเดะ
นะคะเอฟ ซี
บ่ตัด
นี่ สองหนึ่ง
อืม
เอาแบบตัดนี่แหละค่ะ
ตัดวะ
อ๋อตัดอยู่ครับ
เอาอันนี้ตัดเยอะ
ตัดอยู่
เอาก็มีแปดศูนย์นำ
แปดศูนย์ดิ
อ๋อแปดศูนย์นี่
ไม่จะสิอักเอาบ่เอามา
เขียนไว้นำครับ
อืมมันสิตกเด้
เอา
มาแต่
ไอ้
ผู้เดียว
ใส่ไป
ที่ว่าน้ำออกปาก ผม
อ๋อ
โอ
แปลออกไว้ซื่อ้
อ๋อกัน
ปากก็เป็น
น้ำ
ไว้
แปดน้ำก็เป็นศูนย์
โอ
ย้านเพิ่นเป็นปริศนาก็เลยลองเขียนไว้
้
อ
อืมดักไว้ดักื
อันนี้คือ
ม
ไว้
เป็น
แม่นครับ
อีกตัวแปรหนึ่งนะคะเป็นสอง
สิอักเอาตะเนี่ยเกือบบ่
เกือบตัวนี้
ตัว
เบิ่ง
เพราะว่าตัวนั้นมันได้สามตัวบนแล้วเนาะแอดเนาะ
อยากไปแล้ว
ครับผม
อยากไปแล้วไปแล้ว
แต่ที่ตัวหลักๆก็คือห้าหนึ่ง
อืม
ห้าหนึ่งกับห้าสอง
แต่ว่าอันนั้นตัดสองหนึ่งอยู่เนาะ
แม่นครับตัดสองหนึ่ง
อ่ะตัดกันไว้
อ่ะโอเคนะคะ
ครับ
เดี๋ยว
ตอนนี้เว้าถึงกันก็คือห้าสองกับห้าหนึ่งครับผม
ค่ะคนเถิก
ครับช่วงนั้นถูกตำลาวเจ็ดงวดติดครับ
ตำเราเจ็ดงวดติด
ก็เลย ครับก็เลยบอกปู่ไว้ถ้าลูกหลานได้โชคติดต่อกันก็ลูกหลานก็สิสร้างถวายสร้างคือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ขอต่อครัวก็ว่าจั่งซี้ก็เลยถวายเพิ่นไปห้าแสน
ค่ะ โอ้ค่ะ
ครับเฮ็ดให้ห้าแสน
คนลุกเลยพี่น้องแอดต่างคนลุกเลยพี่น้อง ขอโศกน้ำแอดกาเด้องวดนี้เอฟ
อ่ะ อยากได้เม็ดเดียวรอโค้งสุดท้ายเนาะ
ซี
ครับผม เดี๋ยวรอให้ฝันอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวหันมาที่ละกล่องนะคะ
อ่า
เดี๋ยวรอนะคะ ใจเย็นๆนะ
หมุน
เอา
คะ
หมุนใช่จังหน่อยค่ะ
เอาทีละกล้องนะครับผมเราทีละกล้องโชคดีกัน
มีหลายกล้องนะคะ
ครับขอบคุณแอดกาเนาะค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณค่ะ
เอาวันนี้แอดกาสิมีโมถือกี่ดอกตี
ขอบคุณค่ะ
ครับต้องถึงนำกันครับผม
อย่าเบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้องอย่าเบิ่งซื่อๆ
ค่ะ